ดูครับไล่อัดมาครับโอ้โหหน้าหงายแล้วก็ตามใส่ต่อครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับโดนจังจังครับหมัดซ้ายดอกนี้ก็ต้องวินเวียนศีรษะแล้วครับแอนตาซินนี่ก็อาจจะไม่ช่วยมากเท่าไหร่แล้วในตรงนี้หมัดซ้ายอีกหนึ่งทีครับ คือแกโดนหมัดเน้นๆเลยครับวันนี้คู่ที่หนึ่งเปิดหัวมา คือใครต่อไปก่อนเบาๆมันสัก ห้าสาม เนี่ยออกตัวสบายเลยครับนี่ฮะเพราะว่าเกมเนี่ยแกเดินบุกเดินเบียดตั้งแต่ยกแรกแล้วก็ค่อยไล่มาปิดจ็อบปิดงานในยกที่สองครับหมัดนี่ฮะหมัดขวาครับดอกนี้ก็โดนครับบวกกันไปโดนจริงๆโดนจังๆโดนจะจะครับเข้ามาแล้วฝากกด Like กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ Boxing Fandom สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคู่ที่หนึ่งมวยรอบปูนเสือสายบี พรเพชรสราชภูมิชนะน็อกยกสองเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีครับนี่คือการเปิดหัวครับนักชกวัยสิบห้าปีครับเป็นฝ่ายชนะไปจากอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีมวยบูเตะขาต่อยหมัดวันนี้เดินบุกเดินเบียดนักชกจากจังหวัดตรังครับวัยสิบแปดปีจริงๆก็เป็นประเภทเบียดเหมือนกันนะแต่ว่าแดงนะอาจจะดูเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าราคาเปิดมาเนี่ยแดงต่อนะฮะแดงต่อประมาณสัก ห้าสาม แล้วก็พอหมดยกแรกในราคาคือต่อแพงเลยเพราะว่ารู้สึกว่ารูปเกมเนี่ยเป็นต่อจริงๆแล้วก็เจ้าเพชรอนันต์เนี่ยยังดูทรงๆแล้วก็โดนหมัดไปหลายหมัดเลยทีเดียวครับมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วก็มาเบียดมาปะทะกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีที่เป็นมวยรอบปูนเสือเลยครับน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสิบหกมาชิวๆทั้งคู่ครับ นักชกจากจังหวัดตรังเนี่ยเข้ามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ก็ลดจุดสองเท่านั้นสำหรับทางไอ้เจ้าเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีครับแต่รูปเกมอย่างที่บอกนะขึ้นมานะพรเพชรก็ต่ออยู่แล้วชื่อชั้นต่างๆนานาไม่ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าพอจังหวะออกหมัดจังหวะความดุดันพรเพชรก็เปิดหัวมาได้ดีก่อนครับต่อยเอาซับเพชรอนันต์เองเนี่ยก็ดูซึมๆไปเลยในช่วงต้นๆพอหมดยกแรก เพชรอนันต์ เป็นรองแพงครับประมาณสัก สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง อย่างนี้มีเลยนะเห็น ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ก็มีนะแต่ว่าสุดท้ายครับก็ตามราคาเลยครับพอพรเพชรได้ต่อแล้วพรเพชรก็ไล่อัดทุบถึงน็อกเลยครับ นี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดนี่คือการสรุปผลมวยศึกมวยไทยเจ็ดสีเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ฝากกด Like ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้การก้าวไปสู่ ห้าหมื่น Subscribe เร็วๆนี้และถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยครับ ส่วนผลคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างขุนเดชกับมอนขาวนะขุนเดชในรูปร่างช่วงชกดีกว่าครับมาโย่งเลยในขณะที่มอนขาวก็เตี้ยสั้นครับเป็นมวยประเภทเดินบุกเดินเบียดเนาะมอนขาวนักชกจากบ้านโป่งราชบุรีมวยขวามวยหมัดวัยสิบหกปีครับเจอกับนักชกวัยสิบห้าปีจากอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นมวยฝีมือนะน้ำหนักน้องแกมาขาดนะสำหรับทางขุนเดชครับแกชั่งแค่หนึ่งร้อยสิบห้าเองในขณะที่มอนขาวเนี่ยชั่ง หนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์ นะครับก็สบายๆนะจริงๆเออไม่ใช่สีมอนขาวก็ชั่ง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด น้ำหนักเนี่ยมาไม่เต็มทั้งคู่แต่ว่ารูปร่างช่วงชกก็ไปที่ขุนเดชแหละครับแล้วก็ราคาเนี่ยขุนเดชต่อแพงก่อนด้วย สองหนึ่ง สามหนึ่ง เลยมอนขาวเป็นรองครับยกแรกก็เป็นรองยกสองก็เป็นรองเป็นรองแพงๆเนี่ยก็ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง นะที่ผมเห็นน่ะแต่ด้วยรูปเกมครับขุนเดชเนี่ยมีดักเข่าสวนมีหมัดสวนโอ้โห มอญขาวพยายามเดินบุกลุกไล่แต่เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับเฮฟเนี่ยฮะโอ้โหเข่าแกดีนะแต่พอเจอเดินเบียดไปสามยกเข้าดูท่าจะแผ่วลงเหมือนกันครับแล้วก็มอญขาวเนี่ยมีแยบขาไว้ตลอดเป็นการเตะขาดูคือแกพยายามแก้ด้วยการโยนเข่าแบบไม่ต้องจับอะไรมากมายแล้วแต่ครับพลิกลงไปปุ๊บโอ้ยลุกช้าลุกช้าโอ้ยทำไมมันไม่หมดสักทีวะทำไมไม่หมดเจอเตะซ้ายครับ เจอเตะโอ้โหลูกนี้น่าจะจี๊ดเลยนะแล้วก็หล่นลงไปเลยครับในดอกนี้ส่วนดอกสุดท้ายครับเป็นการเตะน่องครับเดี๋ยวดูครับปั้งครับพับในฮะ จิ้มจิกซ้ายเข้าไปเต็มๆดอกนี้เจ้าตัวก็ไม่น่าจะไหวแล้วครับถ้าภาษาสมัยนี้เขาเรียกคราฟคิกอีกแล้วแผลคราฟคิกมาอีกแล้วครับ จบเกมครับคู่นี้น็อกยกสามมอนขาวชนะน็อกขุนเดชครับโอ้โหสุดจริงๆ กด Like กดติดตามครับเป็นกำลังใจกันนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจนะเฮ้ยทำไมทำภาพแบบนั้นแบบนี้จริงๆภาพมันติดลิขสิทธิ์นะครับเราก็พยายามจะหามาให้ดูได้มากที่สุดเพราะเราเป็นคลิปสรุปผลมวยนะใครอยากดูไฮไลท์ก็ไปดูลิขสิทธิ์แท้กันได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับผลมวยผ่านมาสองคู่แล้วถูกอกถูกใจแฟนมวยแค่ไหนมีคู่ไหนเป็นยังไงบ้างแชร์ความเห็นของท่านด้วยการ Comment ใต้คลิปนี้ได้เลยครับช่องเราพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยโดยเฉพาะรายการมวยไทยเจ็ดสีและก็รายการวันแชมเปี้ยนชิพครับ ผลคู่ที่สามรองคู่เอกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์การเจอกันของจอมโหดวออุรชามุมแดงเจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มจอมโหดวออุรชาครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มวยขวาเดินบุกเดินเบียดแหละครับจากทีมงานเกียรติเพชรเจอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนักชกวัยยี่สิบหกปีจากอำเภอลี้ลำพูนครับบูเหมือนกันมูนี้บูเจอบูครับจากทีมงานศูนย์กีฬาห้วยต้มเชียงใหม่น้ำหนักเมื่อเช้าก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์กันพอดีทั้งคู่ครับน้ำหนักชกก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคู่นี้ถือว่าน่าสนใจแล้วครับในการเปิดเกมขึ้นมามวยบูเจอมวยบูครับคู่นี้ถือว่าลุ้นสนุกพอสมควรครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่จอมโหดเนี่ยเป็นรองแพงเหมือนกันถามว่าแพงไหมอาจจะไม่ได้แพงมากเนาะแต่ว่าตามสายตาแล้วมวยมันสูสีอ่ะแต่ว่าเอาเพชรมงคลต่อ สิบเอ็ดแปด อย่างเงี้ยฮะคือเลทก่อนจำได้ว่าจอมโหดต่อนั่นแหละแต่ว่าพอยกแรกมาต้นๆครับก็ไปทางฝั่งของเพชรมงคลก่อนครับดูว่ามีความนิ่งดูว่าดักจังหวะได้ดีต่างๆนานาก็แล้วแต่แหละจริงๆผมดูว่ามวยมันสูสีแต่ว่าราคาไปเพชรมงคลไงเพชรมงคลต่อก่อนประมาณสัก สิบเอ็ดแปด ครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับพอจอมโหดเริ่มจะต่อยหมัดได้บ้างในช่วงยกที่สองแล้วก็ดูว่าจะมีความขยันคือพวยเนี่ยมวยพอดันกันมาดันกันไปนะพยายามดันกันชิงกันไม่มีใครถอยหนีเนี่ยจอมโหดดูแข็งกว่าดูแกร่งกว่าดูสภาพร่างกายดีกว่าก็ดันเพชรมงคลออกไปได้ราคาก็เลยจะพลิกไปที่จอมโหดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ต่อ สิบเอ็ดแปด ประมาณนี้เหมือนกัน และจอมโหดก็เริ่มจะต่อแพงออกไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะช่วงยกสามที่จอมโหดเนี่ยถึงขั้นแบบต่อยเพชรมงคลเซเป๋ไปเลยก็มีอ่ะคือเซเซเซเหมือนจะล้มแล้วครับแต่ก็ไม่ล้มครับหลังจากนั้นเจ้าตัวฟื้นทีเนี้ยพอเพชรมงคลฟื้นเพชรมงคลก็มาอัดเข่าจอมโหดคืนจังหวะที่เพชรมงคลอัดเข่านั่นแหละครับจอมโหดก็เหมือนจะไปเหมือนกันครับเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันเจอเข่าใส่ลำตัวแล้วเป๋ครับทีนี้พอหมดสามยกเนี่ยขึ้นยกสี่มาราคาก็ข้ามไปเพชรมงคลแล้วเพชรมงคลก็เป็นต่อบ้างในยกที่สี่ทีเนี้ยก็ใส่กันมาเรื่อยๆครับอัดวัดกันมาจอมโหดก็พยายามแก้ทางก็พยายามตีเข่าคืนสู้เนาะ หมดสี่ยกราคาก็อาจจะยังอยู่เพชรมงคลนิดนึงแต่ว่าพอขึ้นยกห้าราคากลับไปจอมโหดเลยครับมวยคู่นี้เหมือนเขียนบทละครเอาไว้เลยว่ายังไงก็ต้องชิงดำนะราคาผมก็จะบีบให้คุณชิงดำอยู่ดีและสุดท้ายเป็นจอมโหดครับที่เปิดเกมอัดเข่าใส่เพชรมงคลก่อนนะคือแกแพ้เข่าแต่แกก็เลือกที่จะตัดสินใจเดินอัดเข่าใส่เพชรมงคลก่อนเพื่อที่จะแก้เกมก็ตีเข่าตีเข่าตีเข่าไปเพชรมงคลก็ตีคืนหลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างพอใจราคาเนี่ยอยู่จอมโหดสิบหนึ่งนะครับหลังจากที่นักมวยพอใจในจอมโหดเป็นต่อครับ หลังจากที่ยกสี่เนี่ยช่วงยกสี่เนี่ยเป็นรองนะแต่พอขึ้นยกห้ามาเนี่ยเป็นต่อแล้วจอมโหดเป็นต่อสิบหนึ่งครบยกไม่มีปัญหาครับกรรมการรวมคะแนนชูจอมโหดครับเป็นฝ่ายชนะไปแฟนมวยมองยังไง Comment เข้ามาบอกกันได้ครับอย่างที่บอกมวยคู่นี้ก็โอ้เหมือนเขียนบทละครเอาไว้เลยครับนี่คือผลรองคู่เอกของรายการครับในขณะที่คู่เอกครับคู่เอกนี่เป็นการเจอกันของยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยยอดเหล็กแหลมครับหรือว่าเจ้ายอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนนะหลายคนรู้จักชื่อนี้มาก่อนเหมือนกันนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัยสิบเก้าปีเจอกับทางเพชรสามเพชรมวยไทยยิมเพชรสามนะอายุสิบเจ็ดปีครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสซ้อมที่หัวหินนะคนนี้ก็เจ้านายันโมฮัมเหม็ดแล้วครับคู่นี้น้ำหนักเมื่อเช้าก็มาชิวๆสบายๆครับไม่มีใครมีปัญหาอะไรเลยต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรสามเนี่ยชั่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ เนาะในขณะที่เจ้าเหล็กแหลมยอดเหล็กแหลมก็ชั่ง หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดจุดสองครับจำได้ว่าราคาเนี่ยตั้งเพชรสามต่อ สองหนึ่ง เลยนะครับนี่มวยยังไม่ชกกันแต่พอมวยชกกันแล้วก็ช็อกครับ เพราะว่าเพชรสามยำยอดเหล็กอ่ายำแชมป์ปูนเสือแบบยับเลยคืออาจจะจริงๆจะบอกว่าเก่งกว่ามากไหมก็ผมผมในใจลึกๆผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าคือเราติดนิสัยดูเชิงยกแรกมากจนเกินไปแล้วพอโดนก่อนแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ได้กลับเนื้อกลับตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยอดเหล็กแหลมเจออัดยับครับนี่ฮะใส่ครับทั้งหมัดทั้งเข่าอัดมาอัดไปเพชรสามก็ใส่จัดเต็มเลยไม่ได้รอให้แบบมีจังหวะที่ยอดเหล็กแหลมตั้งตัวคีบคออะไรทั้งสิ้นฮะ เรียบร้อยครับแพ้น็อกยกหนึ่งต่อสองหนึ่ง ก็ ส่วนใหญ่ถามว่าเป็นยังไงผมผมกล้าพูดนะส่วนใหญ่ลองสองหนึ่งกันไปแบบแบบโคตรเยอะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็อัดจริงครับแล้วก็จบเลยครับนี่คือสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีครับสัปดาห์นี้ก็คือมวยน็อกกันสามคู่เลยแล้วก็เป็นการน็อกแบบดุดันครับถือว่าจัดมวยบู๊มาใส่กันเลยครับในสัปดาห์นี้แฟนมวยฝากกด Like กดติดตามใครยังไม่ติดตามกดติดตามเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับเราสรุปผลการแข่งขันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้ครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปขอคนละหนึ่ง Like ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทุกการกด Like นะครับจะบอกว่าคุณยังอยากดูคลิปแบบนี้แล้วเราก็ยังจะทำต่อไปครับ